Confirm ครับเรา confirm
ครับครับ ช็อปงานระบบมีสองที่คิวส่งด้วยนะครับ
ช่วยจริงไปแล้วเนี่ย
เอา
วิวเนี่ย
คุณพร้อมครับนั่นของผมงานระบบอะครับเหมือนจะยังไม่รับเป็นของ2238นะครับพี่
หนึ่งว่าต้องทำครัวของใต้เป็นช่วย
น่าจะขาดห้องเดียว ที่เหลือส่งไปหมดแล้วครับ
เป็น
ลงนะ ออกไปทางใต้จริง
แต่
ไม่ใต้มั้ง
ช่วยจังเลย
นี่ไปทำกิฟ
ที่3.4ครับแบบช็อปตัว ความยาว
แต่เรามา
ร้านทองแล้วก็เป็นแปลง
อันนี้ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาตอนเดี๋ยว
ร้าน ที่ว่าจะ
Family Day
คือว่า
อืม
นั่นจะมีเรือ
อ๋อ
นะ
อ๋อ
จะมีเรือตรงกลางใช่ไหมตรงนี้เป็นนอกในเรือ
อ๋อ
โรจครับ ก็ คู่ครับ 3.4ครับตัวไม่ช็อป ร้านทองแล้วก็เป็นแปลงร้านโปเตโต้ครับ
ช็อปร้านทองส่งได้ไหม
ไม่ตามเรื่องครับตอนนี้ ที่มีงานแก้ไข ตามแบบเขา มอบให้ครับ ก็คือมีการแก้ไขจากเดิม120 120เหลือเมตรหนึ่งครับ
อ๋อครับเดี๋ยวเย็นนี้ส่งให้
ส่วน3.5นะครับค่าลัก แสงสว่างที่ทาง8ตุลานี่คือว่าได้วัดแล้วนะครับ
ทำเป็นจุด point เลยแล้วก็ลงในแบบแล้วเขียน ก็พิมพ์มาเลยว่าเท่าไหร่ แล้วค่าเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่
ค่ะ ตอนนี้วัดแล้วค่ะแต่ว่ามีการแก้ไขก็เลยเดี๋ยวแก้ไขเสร็จเราก็จะวัดส่งอีกรอบค่ะ
โอเค
ค่ะ
ได้ประมาณวันไหน
แล้วครับ
ก็เดี๋ยว ประมาณ13ค่ะเพราะว่า13หนูน่าจะเก็บเสร็จทุกอย่างทั้งปรับโคมแล้วก็เก็บ defect อะค่ะ
โอเค
ค่ะ
ครับวาระที่4ครับรายงานความก้าวหน้าโครงการ รายงาน รายงาน กองหน้า